สวัสดีครับ ผมหมอย้งนะครับ หมอย้งเป็นหมอสูครับ มีคำถามถามหมอมาครับว่า ดูน้ำหนักน้องจากอัลตราซาวด์ที่ไหนคะ คำตอบก็คือในการอัลตราซาวด์ดูเด็กในครรภ์นะครับ จะอัลตราซาวด์ได้ทุกช่วงอายุของอายุครรภ์ได้นะครับ และในการตรวจอัลตราซาวด์ในแต่ละอายุครรภ์ก็จะมีการคำนวณน้ำหนักของน้ำหนักเด็กจากเครื่องอัลตราซาวด์ได้เลยครับ ในเครื่องอัลตราซาวด์เนี่ยเขาจะวัดขนาดสัดส่วนของเด็ก แล้วจะคำนวณคร่าวๆครับ เป็นน้ำหนักจำนวนเป็นกรัมออกมา ซึ่งปรากฏอยู่ในหน้าจอของเครื่องอัลตราซาวด์เลยนะครับ เช่นในการอัลตราซาวด์ในช่วงไตรมาสแรกก็คือช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนแรกนะครับ อายุครรภ์ตั้งแต่เริ่มต้นท้องจนถึงอายุครรภ์ สิบสอง สัปดาห์ ในช่วงเนี้ย คุณหมอสูจะวัดขนาดเด็กจากความยาวของตัวเด็กตั้งแต่หัวจนถึงก้นนะครับ ว่ายาวกี่เซนเทียบได้กับอายุครรภ์เท่าไหร่ กี่สัปดาห์ น้ำหนักเท่าไหร่ในเครื่องจะบอกมาเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นการอัลตราซาวด์ในช่วงไตรมาสที่สองก็คือ สิบสอง สัปดาห์ไปแล้ว จนถึงระยะที่ใกล้คลอด อันนี้เวลาวัดน้ำหนักเด็ก จะวัดขนาดเด็กจากทั้งหมด สาม ส่วนสำคัญนะครับ ส่วนแรกคือเส้นผ่าศูนย์กลางของกะโหลกศีรษะนะครับ อันนี้เป็นค่าที่หนึ่ง ค่าที่สองคือวัดความยาวของเส้นรอบเอวลูกนะครับ ทั้งหมดเป็นค่าที่สอง และค่าที่สามคือค่าความยาวของกระดูกต้นขาของเด็กนะครับ แล้วนำมาคำนวณสามค่าเนี้ย คร่าวๆอ่ะมาคำนวณหา อายุครรภ์ของเด็กก่อนครับว่าเด็กเนี่ยอายุครรภ์เท่าไหร่นะครับ แล้วในอายุครรภ์เท่านี้สัดส่วนเท่านี้ในตัวเครื่องอัลตราซาวด์มันจะสามารถคำนวณออกมาได้เลยครับว่าเด็กเนี่ยหนักกี่กรัม น้ำหนักเท่าไหร่ อายุครรภ์เท่าไหร่ กี่สัปดาห์กี่วันเลยครับ จริงๆแล้วในการตรวจอัลตราซาวด์นะครับ เราไม่ได้ดูแต่ว่าเด็กมันหนักเท่าไหร่นะครับ สิ่งสำคัญมากกว่านั้นคือดูว่าเด็กเนี่ย มีขนาดได้สัดส่วนกับอายุครรภ์ที่นับได้จากประจำเดือนครั้งสุดท้ายหรือเปล่า เป็นสัดส่วนการเจริญเติบโตที่ถูกต้องไหม แล้วตรวจติดตามดูว่าเด็กเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ปกติหรือเปล่า นอกจากนี้ยังส่องดูอวัยวะภายในของเด็กด้วยครับว่ามีอวัยวะใหญ่ๆเนี่ยครบถ้วนไหม อวัยวะบริเวณส่วนสำคัญเช่นสมองหัวใจ ในร่างกายภายอวัยวะภายในนี่ปกติด้วยหรือเปล่าด้วยนะครับ ในการอัลตราซาวด์นะครับ ยังต้องดูว่ารกเนี่ยเกาะที่ไหนรกเกาะต่ำไหม แล้วก็ปริมาณน้ำคร่ำมีพอเพียงด้วยหรือเปล่านะครับ